ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานที่ทำการแสดง วันที่ สิบ มกราคม ตลาดคลองถมอำเภอมัญจาคีรีสามแยกไฟแดงเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆดวงใจนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ดีหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงาน อาทีกำลังติดตามทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์นะครับ วันนี้ เต็มวงคือเก่านะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรามาทำการแสดงที่นี่นะครับ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการบอสโจเฮียหน่อยรับประกันคุณภาพ อยู่สามแยกไฟแดงนะพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี เฮาที่สิมา เป็นสามแยกไฟแดงนี่ที่มาจาก มาจากอำเภอพระยืนบ่ครับ มาจากอำเภอพระยืนน่ะ จะมาถึงสามแยก ก่อนสิเข้าอำเภอนะครับนั่นหนึ่งก่อนก่อนสิเข้าอำเภอก่อนสิถึงศูนย์โตโยต้าพี่น้อง นะ หันหน้าไปทางอำเภอชนบททางอำเภอบ้านไผ่อืม พี่น้องมาจากทางอำเภอพระยืนนะครับ จะถึงสามแยกแล้วก็อยู่ตรง ด้านซ้ายของไฟแดงเลยนะครับ อยู่ด้านซ้ายสามแยกไฟแดงนะพี่น้อง สามแยกไฟแดงอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรามาทำการแสดงณตรงนี้เป็นลานตลาดนะครับลานกว้างมากอืมพ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง เริ่มมาลงนะครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังเริ่มมาลง วันนี้ลานกว้างมากนะ พี่น้องมั่นจาพี่น้องชนบทบ้านไผ่ชนบท อำเภอพระยืนอำเภอ ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เวทีของเฮากับลง เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็มื้ออื่นนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงที่พุทธมณฑลอีสาน ถนนบายพาสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พุทธมณฑลอีสาน พี่น้องก็คือสิหูจักดีเนาะตรงที่ ฌาปนกิจ สรีระร่างกายของ หลวงปู่คูณปริสุทธโธนะพี่น้องชาวขอนแก่นก็สิหูจักดีอยู่ดอก มาหอดจอดถึงแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังมาเห็นว่าสังกะสีกว้างมากพี่น้องวันนี้ราคาบัตรก็ จะประมาณสัก ร้อยสี่สิบได้มั้ง บ่แน่ใจเนาะประมาณนี่แหละนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อตุ้ยมื้อนี้บัตรเท่าไหร่ครับมื้อนี้
บัตรละบัตรครับ
บอกนี่ บัตรละบัตร <laughs> แสดงว่าเขาฟรีดิเนี่ย
ละร้อยซาว
บัตรร้อยซาวอ่านะครับบัตรร้อยซาวสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ แดดบ่ส่องห้ามเลิก เอา
สามโมงเช้า
ประมาณเจ็ดโมงเช้า ประมาณเจ็ดโมงเช้าแดดจังสิออกมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้สิหนาวคักมื้อนี้ มันลมแห้ง มันลมแห้งมื้อนี้ <laughs> ครับมาถึงแล้วนะครับ สามแยกไฟแดงมัญจาคีรีพี่น้อง แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับมามัญจาคีรีมาถึง อำเภอมัญจาคีรีทางขอนแก่นขอนแก่นนี่ลำเพลินโชว์เฮา เอ่อ ยังยังบ่ทันได้ลงเนาะเอ้ยลงแล้วแต่เป็นเขตอำเภอภูเวียงอำเภอ หนองเรือนะครับครั้งที่แล้ว งานแรกเลยอยู่อำเภอหนองเรือ หนองเรือภูเวียงไอ้วัด วัดกุดฮูนกอืมเข้าไปในป่าในดงพุ่นล่ะ วันนั้นสร้างปรากฏการณ์นะครับรถติดสามกิโลสี่กิโลเข้าไปในป่ามันป่าอ้อย <laughs> คนไปเบิ่งลำเพลินโชว์กัน นะฮะ วันนี้เวทีลงเต็ม เต็มทุกด้านนะครับทั้งโค้งหน้าโค้งหลังโค้งนอกโค้งในลงเต็มเบิด อ่า เพราะว่าสถานที่กว้างมากนะครับกว้างอีหลีกว้าง จุคนได้หลายหมื่นนะครับ สำหรับลำเพลินโชว์ของเฮากับมีงานอีกสองมื้อนะครับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้แล้วก็หยุด หยุดยาวอีกหลายมื้ออยู่พี่น้อง นะครับอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเฮาแน่กันแล้วกัน นะครับ โดยเฉพาะทางช่องพนันนี่แหละก็สิอัปเดตให้เฮา ได้ฮู้กันเรื่อยๆกันแล้วกันเพราะว่า ถ้าวันไหนไม่มีงานถ้าวันไหนไม่มีออกวงเนี่ยก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใด เนาะเพราะว่ามันบ่มีหม่องถ่าย ไปทำคอนเทนต์อะไรที่มันล่อแหลมล่อแหลมก็บ่ค่อยได้ปานใดนะครับช่วงชั่วโมงนี้ ก็เลยจำเป็นต้องรอวันที่ออกวงรอวันที่ เราได้ออกงานนะครับจั่งสิได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งทาง อ่า YouTube นี่ล่ะ อ่าจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ก็แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับเพื่อสิบ่พลาดพี่น้อง ความเคลื่อนไหวของวงเรานะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าทำเพื่อโปรโมทช่วยวงนะครับบ่ได้คิดอิหยังหลายเรื่องรายได้เรื่อง การสร้างรายได้ อ่าจุดตรงนั้นก็เป็นผลพลอยได้ซื่อๆดอกพี่น้องมันได้บ่ได้ก็สร้างมันนะครับเพียงแต่ว่าให้วงของเรานั้นอ่ามีคนรู้จักเวลาออกการออกงานเวลาไปไสมาไสพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รู้จักความเคลื่อนไหว ส่ำนั้นก็โอเคนะครับ ถ้าเป็นเรื่องสร้างรายได้สร้าง อ่าเงินจังซั่นจังซี่นี่ก็บ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ นอกจากพ่อแม่พี่น้องเฮาสิ อ่ามีความเมตตาซอยกดไลค์กดแชร์ไปนะครับซอยกันเบิ่ง ทางช่อง <laughs> สวัสดีครับอันนี้ช่องไหนกันนี่ อ๋อลุงปิยะนี่เนาะครับของพ่อนั่นกับนันทพงศ์ลำเพลินโชว์นะครับทั้งลุงปิยะนี่อัปเดตตลอดนะครับเราได้เปรียบหมู่ซะกันอยู่ <laughs> อยู่นำวงตลอด
น้ำตลอด
อืมนำตลอด ได้อัปเดตตลอดจังซี่ล่ะ พ่อพ่อพ่อปันกันกับของบ่าวตุ้ยเนาะ ไปนำกันตลอด อืม
แล้วไลฟ์สดนำมื้อเช้านี่
ครับ มาฮอดตั้งแต่มื้อเช้าแล้วแม่นบ่ทีมงานเฮาตั้งตั้งเวทีตั้งแต่เช้าแล้วเนาะจนว่าสิแล้วแล้วนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีกบ่โดนก็คือสิแล้วเบิดแล้วล่ะ อาจังได๋ก็ฝากนำครับพี่น้อง วันนี้ที่มัญจาคีรีนะครับมัญจาคีรีสามแยกไฟแดงเด้อพี่น้องเด้อ สามแยกไฟแดงมาจากอำเภอพระยืนนะครับมาจากพระยืนฮอด สามแยกไฟแดงแรกกับแมนเลย อยู่ฝั่งซ้าย หันหน้าเข้าในเมืองนะครับ มาจากอำเภอพระยืน ทางหลังเนี่ยก็เป็นป่าเป็นไอ้นี่ สะดวกสบายนะครับไปมาสะดวกไอ้มองนี่บ่ไกลบ่ไกลสำหรับผู้ที่มาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮามื้อแลงอยู่ในเขตขอนแก่นเนี่ย นะครับ บ้านไผ่เมืองพ้น ชนบท มัญจาคีรีพระยืน โอ้ยละแวกนี้มาง่ายมากนะครับแล้วก็ไม่ไกลนะครับระยะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกิโลนี่ อ่าอำเภอเรานี่มาได้สะดวกสบายมากนะครับ วันนี้บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นบัตรการกุศลก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถูกกว่าทุกที่ แล้วกับมืออื่นนะครับอยู่ที่พุทธมณฑลอีสาน เขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจมืออื่นนี่ปะทะกับทีมงานหมอลำไอดอลนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของหมอลำไอดอล ไปเบิ่งนักร้องดาราหลายต่อหลายท่านมาทำการแสดงอยู่บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ